ครับต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของสถิตินะครับ เราจะมาศึกษาในเรื่องของการแจกแจงปกติและเส้นโค้งปกตินะครับ เราจะศึกษาให้ความสนใจข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ที่มีลักษณะพิเศษก็คือเรียกว่าการแจกแจงปกตินะครับ เส้นโค้งของความถี่ข้อมูลนี้ก็เรียกว่าเส้นโค้งปกติ ซึ่งเส้นโค้งปกติเนี่ยจะเป็นรูปของ รูประฆังคว่ำนะครับ จะเห็นว่ารูป สี่จุดสามจุดสาม เนี่ยเป็นเส้นโค้งปกตินะครับ ค่ามาตรฐานของเส้นโค้งนี้จะอยู่ระหว่าง ลบสามถึงสามนะครับ มีค่าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการเขียน Z score เนี่ยเขาจะเขียนในรูปของแนวนอนตั้งแต่ลบสามถึงสาม กราฟก็จะเป็นรูปโค้งปกติเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้นะครับนักเรียนเห็นว่าแกนกลางเนี่ยจะมีค่า Z score หรือค่า Z เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางพอดี ซึ่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ x กับ x bar นะครับ การคำนวณได้ค่า z เป็นเป็นศูนย์นี่หมายความว่าค่า x กับค่า x bar เนี่ยตรงตำแหน่งเนี้ยเป็นไงกันเท่ากันนั่นเองนะครับทำให้เราได้ z ออกมาเป็นศูนย์จากสูตรที่ว่า z เท่ากับ x ลบ x bar หารด้วย s นั่นเองนะครับพอ x กับ x bar ลบกันแล้วมันเท่ากันเนี่ยค่าสองค่าเท่ากันลบกันมันก็ได้ศูนย์ ศูนย์ส่วน x ก็ตอบศูนย์นั่นเองนะครับเป็นที่มาทำให้รู้ว่าตรงตำแหน่งนี้เป็น z score จะเป็นศูนย์หรือ z จะเป็นศูนย์นั่นเองตรงที่ x กับ x bar เท่ากันนะครับ รูปร่างที่แน่นอนของเส้นโค้งปกติของข้อมูลหนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราให้หนึ่งหน่วยของค่ามาตรฐานเนี่ยยาวเท่าใดนะครับใต้ใต้เส้นโค้งเนี่ยนะครับจะมี พื้นที่เป็นหนึ่งหน่วยนะครับเพราะนั้นมันขึ้นอยู่เราว่าหนึ่งหน่วยของค่ามาตรฐานเนี่ยเราจะให้มันยาวเท่าไหร่ก็คือตรงแต่ลบสามถึงลบสองลบหนึ่งถึงลบสองประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าเส้นโค้งปกติในรูป สี่จุดสามสาม เนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นเส้นโค้งในรูป สี่จุดสามจุดสี่ เนี่ยเมื่อเราให้หนึ่งหน่วยของเขาเนี่ยของค่ามาตรฐานเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของหนึ่งหน่วยของค่ามาตรฐานในรูป สี่จุดสามสาม พูดง่ายๆเราย่อส่วนเราย่อนะครับเราย่อความความยาวของอ่านะครับลบสามถึงลบสองให้เป็นครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นกราฟของเราก็จะย่อลงไปนะครับก็จะเป็นโค้งปกติเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะดูเป็นไงครับย่อลงนะครับย่อลงมานิดหนึ่งคือแคบลงมานะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้หนึ่งหน่วยของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับกล่าวโดยกว้างๆเส้นโค้งปกติเนี่ย นะครับจะเห็นว่าโค้งเส้นโค้งปกติเนี่ยจะมีความสมมาตรนะครับตามแนวเส้นดิ่งนะครับที่เรียกว่าที่ตรง x เท่ากับ x bar ซึ่งเมื่อกี้ได้เขียนไว้แล้วว่า x กับ x bar จะอยู่ตรงตรงเส้นตรงที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับคือเราลากลงมาเนี่ยนะครับมาจนถึงเนี่ยนะครับตรง z เป็นศูนย์เนี่ยสองข้างนี้จะสมมาตรกันนะครับ สองข้างนี้มันจะสมมาตรกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลากขึ้นตรงนี้ครับเส้นตรงนี้ จะเป็นเส้นที่สมมาตรกันนะครับ คือ x กับ x bar จะเป็นไงกันเท่ากันนะครับ โดยมีเส้นแนวดิ่งตรงนี้เป็นเส้นสมมาตรนะครับและไม่พอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดด้วยที่ x เท่ากับ x bar หรือ z เป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีจุดสูงสุดนะครับจะเป็นจุดสูงสุดของเส้นโค้งปกติด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้ครับสูงที่สุดนะครับ ในกรณีที่กำหนดความยาวหนึ่งหน่วยของค่ามาตรฐานเนี่ย ลักษณะของเส้นโค้งปกติของข้อมูลเนี่ยสองชุดถ้าเรามีข้อมูลอยู่สองชุดเนี่ยถ้าเราวาดโค้งปกติขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งเคยเคยกล่าวไปครั้งหนึ่งนะครับว่าลักษณะของโค้งเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับถ้าเกิดเราวาดกราฟสอง สองกราฟซึ่งเป็นข้อมูล สอง สองข้อมูลเนี่ยก็จะมีเส้นโค้งปกติสองรูปเนี่ยนะครับถ้าอย่างรูปแรกเนี่ยจะเห็นว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากัน คือ x bar หนึ่งกับ x bar สองเท่ากันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยซึ่งเป็นอ่าเป็นไงครับวัดเรื่องของการกระจายมันต่างกันโดยที่ เอส หนึ่ง น้อยกว่า เอส สอง แสดงว่า เอส หนึ่ง มีการกระจายน้อยกว่าหรือโด่งมาก นะครับโด่งมาก โด่งมากก็จะมีการกระจายน้อยถูกไหมครับอันนี้จะโด่งมาก แต่ว่า เอส สอง เนี่ยตรงโค้งเนี่ยจะโด่งน้อย โด่งน้อยก็กระจายมากนะครับอันนี้จะกระจายมาก นะครับอันนี้จะโด่งมากกระจายน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เอส หนึ่ง ก็จะน้อยกว่า เอส สอง เพราะกระจายน้อยกว่านะครับนี่คือลักษณะของกราฟสองรูปที่ขึ้นอยู่กับค่า x bar และค่า s นะครับรูปแบบที่สองบ้างรูปแบบที่สองนะครับเส้นโค้งปกติสองรูปเช่นกันแต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตต่างกันนะครับ x bar หนึ่ง น้อยกว่า x bar สอง เพราะฉะนั้นเวลาวาดโค้งเนี่ย x bar หนึ่ง จะอยู่ซ้าย x bar สอง จะอยู่ขวา เนื่องจากว่า x bar หนึ่ง มันน้อยกว่า x bar สอง นะครับแต่ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันเท่ากัน พอพอค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากันเนี่ยแสดงว่ารูปโค้งความโด่งของกราฟจะเท่ากันเลยนะครับพูดง่ายๆค่า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เท่ากันความโด่งของกราฟหรือความแบนราบของกราฟก็จะเหมือนกันทุกประการนะครับระหว่าง กราฟรูปที่หนึ่งกับกราฟเส้นโค้งรูปที่หนึ่งกับเส้นโค้งรูปที่สองนั่นเองนะครับนี่คือกรณีที่ที่สองนะครับต่อไปครับมาดูแบบที่สาม ดูแบบที่สามมีลักษณะเหมือนกับสองรูปเป็นยังไง เส้นโค้งปกติสองรูปที่มีค่าเฉลี่ยต่างกัน x bar หนึ่ง น้อยกว่า x bar สอง เพราะฉะนั้น x bar หนึ่ง อยู่ซ้าย x bar สอง อยู่ขวานะครับและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างกันด้วย เอส หนึ่ง น้อยกว่า เอส สอง แสดงว่า เอส หนึ่ง กระจายน้อยกว่า เอส สอง เพราะฉะนั้น เอส หนึ่ง ก็จะเป็นโด่งมาก เอส สอง ก็จะโด่งน้อยและแบนราบมากกว่านะครับซึ่งลักษณะของกราฟหรือเส้นโค้งปกติก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่ารูปที่หนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายรูปที่สองจะอยู่ด้านขวารูปที่หนึ่งมีการกระจายน้อยกว่ารูปที่สองนะครับ กรณีข้อมูลมีสามชุดก็ทำในแบบเดียวกันกับข้อมูลสองชุดได้นะครับ ซึ่งมีการแจกแจงปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยเท่ากันและเท่ากับห้าสิบครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเท่ากันและเท่ากับห้าสิบแสดงว่า x bar ตรงนี้สามารถระบุค่าได้รับเป็นห้าสิบตรงตำแหน่งนี้ นะครับและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย มีหนึ่งมีห้าและมีสิบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าเป็นไงโด่งมาก s เท่ากับห้าก็โด่งโด่งน้อยลงนะครับหรือแบนราบมากขึ้นและ s สิบก็จะแบนราบมากที่สุดซึ่งจะเห็นว่ามีการกระจายมากที่สุดถูกไหมครับ s เป็นสิบเนี่ยจะกระจายเป็นไงครับกระจายมากถูกไหมครับแต่ตัว s เป็นหนึ่งเนี่ยก็กระจายน้อยนะครับกระจายน้อย แล้วก็ s เท่ากับห้าก็กระจายอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของข้อข้อมูลเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับ x bar กับตัว s นั่นเองนะครับว่าเส้นโค้งปกติเนี่ยเราจะมีลักษณะเป็นยังไงจะมีความโด่งมากหรือโด่งน้อยนะครับแล้วก็ x bar จะอยู่ตรงตำแหน่งไหนอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาก็ขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยเลขคณิตและก็ค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า s นั่นเองนะครับ